สวัสดีครับผม นักล่าถิ่นคอนสารนะครับผม นี่ก็เตรียมไก่แล้วครับผม อาทิตย์นี้น่าจะได้ออกหมายครับผม นี่บ่ต้องสงสัยครับผม หางเชลยครับผม เลี้ยงแล้วมันบ่รอดนะครับผม เป็นหางเชลยครับ หางชัยของเชลยที่ต่อมาได้ครับผม นี่ครับผม เป็นไก่แม่ครับผม อีตาตี ดูเบิ่งตามันครับผม ตาเหลือกๆ จักหน่อย อีตาเหลือก แม่ตาเหลือก ที่ว่าไปซื้อมาครับผม ผมก็บ่ฮู้กันว่ามันสิฮ้องหรือบ่ฮ้อง ผมจับมัดไว้ก่อนให้มันคุ้นเชือกไว้ก่อน ย้อนแสงจักหน่อยครับ มันบ่ฮ้องครับผม ถ้ามันบ่ฮ้องยามเอาไปต่อครับผม นี่ครับผม กำมือขึ้นดีๆ ครับ ครับเฮีย งูประมาณนี้ครับผม กำประมาณนี้ครับ ไก่บ่ฮ้อง ฮ้องเองครับผม เบิ่งอีกรอบนึงนะครับผม มือเปล่าครับผม ให้มันมีช่องครับผม ผมบ่ค่อยถนัดเอานิ้วก้อยไว้แบบนี้นะครับผม ปกติเขาก็เป่าแบบกำเบิดมือก็ได้ ไก่ต่อขันรับเลยครับผม คันไก่ตัวเมียเฮาบ่ฮ้องครับผม นี่เนาะ คันแม่นี่บ่ฮ้องครับผม แม่ตาเหลือกนี่บ่ฮ้อง ขออนุญาตเป่ามือเลยครับผม วันอาทิตย์นี่น่าสิได้เข้าป่าครับผม เพราะว่าบ่มีงานครับ โอเคครับผม ไปเบิ่งลูกไก่ครับผม ลูกไก่ผมเพาะไว้ มันกำลังออกมาครับ ไปเบิ่งนำกันครับ เหลืออยู่นี่ครับ แม่น แม่ไก่โคตรดุเลย ลองดู ลองดู นี่ล่ะ นั่น ออกมาหนึ่งตัวแล้วพี่น้องครับ โอ้ย ออกมาแล้วหนึ่งครับ ยังเปียกๆ อยู่ เดี๋ยวรอให้แม่เขากกครับผม มันจะเหยียบลูกได้แน่ นั่นไง โอ้ย หวงหลาย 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 เหยียบลูกได้หั่น โอเคครับผม อย่าเพิ่งไปกวนครับผม รอให้เขาออกมาเบิดก่อนนะครับผม นี่ครับผม พ่อพันธุ์ไก่ครับผม มาเร็ว โอเคครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามนักล่าถิ่นคอนสารด้วยครับผม ครับผม คอกไก่ครับ ยาวไปพุ่นนะครับผม สุด ไก่ยืนอยู่พุ่น โอเคครับผม กดติดตามให้นักล่าถิ่นคอนสารนำเด้อครับผม ขอบคุณครับ